เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาให้ดูร้านขนมครกชาววังนะคะ นี่นะคะ เราขายสูตรขนมครกชาววังนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่เห็นได้เลยนะคะ 0968351314 นะคะ โทรมากันได้เลยนะคะ อย่าลืมโทรมานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแป้งข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ เป็นแป้งนะคะ นี่ก็คือวิธีการทำขนมครกชาววังในแบบของเราค่ะ ของเราไม่ซ้ำใครและไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ ของเราจะใช้วิธีการร่อนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งเข้าไปเพิ่มนะคะ เราขายสูตรขนมครกชาววังนะคะ บอกทุกวิธีค่ะ ไม่กักสูตรนะคะ บอกทุกขั้นตอนเลยค่ะว่าทำแป้งยังไงนะคะ ร่อนขนมครกยังไงค่ะ ตัดขนมครกยังไงก็บอกนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างหน้าจอเลย อันนี้จะเป็นไส้ข้าวโพดนะคะ ไส้ของเราจะมีทั้งหมด 4 หน้า ไส้ที่ 1 จะเป็นข้าวโพด ไส้ที่ 2 จะเป็นฟักทอง ไส้ที่ 3 จะเป็นเผือก ไส้ที่ 4 จะเป็นต้นหอมนะคะ นี่ก็ปิดฝาไว้ก่อน รอประมาณสัก 10 นาทีนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นไส้ฟักทองที่เสร็จแล้วนะคะ ก็พอหลังจากที่เสร็จแล้วก็ร่อนออกมาค่ะ นี่นะคะ ของเราจะใช้เป็นวิธีการร่อนแบบนี้ นี่นะคะ เราก็มาตัดค่ะ ของเราจะตัดแบบให้ว่าเหลือกรอบๆอะค่ะ ของเราจะแถมกรอบๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลูกค้ากำลังมุงเลยนะคะ ขายดีทุกวันค่ะ ถ้าใครอยากจะมาเห็นและอยากจะมาซื้อนะคะ มาซื้อได้ทุกวันพุธนะคะ ตลาดนัดตึกน้ำจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นไส้ต้นหอมค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตัดให้มันเหลือกรอบๆนะคะ นี่เลยนะคะ ช่วงเย็นๆลูกค้าก็จะเยอะอยู่นะคะ แต่ถ้าช่วงมืดนี่ทำแทบไม่ทันเลยนะคะ ลูกค้าเยอะมากค่ะ บอกเลยนะคะ ขายสูตรนะคะ อย่าลืมโทรมากันนะคะ ถ้าสนใจนะคะ เบอร์ให้ไว้แล้วที่หน้าจอนะคะ อย่าลืมกันนะคะนี่นะคะ คือหน้าตาของขนมครกของเรานะคะ ของเราจะมีขอบๆเหลือกรอบๆไว้ให้อะค่ะ อันนี้จะเป็นไส้เผือกนะคะ นี่นะคะไส้เผือก ของเราร่อนออกมาแล้วน่ากินทุกอันค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าสนใจก็เบอร์ตามนี้เลย อันนี้ก็คือแป้งนะคะ แป้งที่เรากำลังตักอยู่นะคะ นี่นะคะคือด้านหลังของการทำนะคะ นี่นะคะ อย่าลืมติดต่อกันมานะคะ 0968351314 ค่ะ